ความพัวพันและความหมกมุ่นด้วยสัญโยชน์และความยึดมั่น ภิกขุทั้งหลาย เมื่ออะไรมีอยู่ เพราะอาศัยอะไร เพราะยึดมั่นอะไร จึงเกิดความพัวพันและความหมกมุ่นด้วยสัญโยชน์และความยึดมั่น ภิกขุทั้งหลาย เมื่อรูปมีอยู่ เพราะอาศัยรูป เพราะยึดมั่นรูป จึงเกิดความพัวพันและความหมกมุ่นด้วยสัญโยชน์และความยึดมั่น เมื่อเวทนามีอยู่ เพราะอาศัยเวทนา เพราะยึดมั่นเวทนา จึงเกิดความพัวพันและความหมกมุ่นด้วยสัญโยชน์และความยึดมั่น เมื่อสัญญามีอยู่ เพราะอาศัยสัญญา เพราะยึดมั่นสัญญา จึงเกิดความพัวพัน และความหมกมุ่นด้วยสัญโยชน์และความยึดมั่น เมื่อสังขารมีอยู่ เพราะอาศัยสังขาร เพราะยึดมั่นสังขาร จึงเกิดความพัวพันและความหมกมุ่นด้วยสัญโยชน์และความยึดมั่น เมื่อวิญญาณมีอยู่ เพราะอาศัยวิญญาณ เพราะยึดมั่นวิญญาณ จึงเกิดความพัวพันและความหมกมุ่นด้วยสัญโยชน์และความยึดมั่น ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร รูป เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา พึงเกิดความพัวพันและความหมกมุ่นด้วยสัญโยชน์และความยึดมั่น เพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร เวทนา เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา พึงเกิดความพัวพัน และความหมกมุ่นด้วยสัญโยชน์และความยึดมั่น เพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร สัญญา เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา พึงเกิดความพัวพันและความหมกมุ่นด้วยสัญโญชน์และความยึดมั่น เพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร สังขาร เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา พึงเกิดความพัวพันและความหมกมุ่นด้วยสัญโญชน์และความยึดมั่น เพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร วิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา พึงเกิดความพัวพันและความหมกมุ่นด้วยสัญโญชน์และความยึดมั่น เพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป แม้ในเวทนา แม้ในสัญญา แม้ในสังขาร แม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว เธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี